บรรยากาศในวันนี้ที่สภาทีมข่าวของเราเกาะติดนะคะ มีบรรยากาศของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ มาร่วมลุ้นให้กำลังใจกับการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีรายงานสดเข้ามา ซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้รายการเราก็พูดย้ำเรื่องนี้เหมือนกันสำหรับร่างพรบสมรสเท่าเทียม ถูกคาดหวังอย่างมากนะคะ ให้เป็นอีกก้าวสำคัญของสังคมไทยทำให้ทั้งสสฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนั้นหันมายอมรับและเห็นตรงกันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้สถาบันของครอบครัวนั้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับคำพูดของนายกเศรษฐาทวีสินที่มีความหวังแบบนั้นเช่นเดียวกัน ท่านก็เชื่อนะคะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะทำให้สถาบันครอบครัวนั้นเข้มแข็งมากขึ้น และทำให้สิทธินั้นมีความเท่าเทียมกันมากที่สุดสำหรับคนทุกกลุ่มในสังคม ลองไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ทำให้บุคคลเพศเดียวกันสามารถมั่นสมรสสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับ มีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวเท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นชายหญิง มีสถานะเท่าเทียมกับคู่สมรสชายและหญิง สร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ผมขอ ถือโอกาสนี้แสดงความยินดี กับทุกๆฝ่ายด้วยนะ
นั่นแหละค่ะ นายกก็ยินดีกับทุกฝ่ายที่ร่วมผลักดันร่างพรบสมรสเท่าเทียม ซึ่งที่ผ่านมาร่างกฎหมายฉบับนี้ ผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ อย่างเช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ศาลยุติธรรม พร้อมทั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ตรวจสอบร่างกฎหมายเพื่อความรอบคอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเช่นเดียวกัน ก่อนที่ครม.จะมีมติเห็นชอบเสนอต่อสภาพิจารณากันในวันนี้หลายฝ่ายก็เชื่อนะคะว่าถ้าร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาเมื่อไหร่ ก็จะทำให้บุคคลเพศเดียวกันมั่นสมรสมีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวที่เท่าเทียมกับคู่สมรสชายหญิงด้วยค่ะ ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับสถาบันครอบครัวของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ โดยการพิจารณากฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ อย่างที่เกริ่นไปค่ะบรรยากาศภายหน้าสภาเนี่ยนะคะ ก็มีเครือข่ายความหลากหลายทางเพศที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนการชี้แจงในสภาค่ะ ครั้งนี้จะมีตัวแทนเข้ามาชี้แจง กล่าวชี้แจง สาม คนด้วยกัน คุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะคะ ก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่สภาต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้ หลังจากช่วงบ่ายไปแล้วผลการพิจารณาออกมาเป็นอย่างไร เชิญชวนคุณผู้ชมเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยกันผ่าน Twitter นะคะ หรือว่าทางเพจ The Active Thai พี บี เอส ด้วยนะคะ ก็เป็นประเด็นที่เรามีความพยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่จะเกาะติดกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและอย่างที่บอกไปนะคะเราจะเริ่มต้นการพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียมกันในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะแล้วก็มีทีมข่าวของเราที่พยายามเกาะติดบรรยากาศสดอยู่ที่นั่นนะคะก็คือคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าวันนี้จะมีการชี้แจงในสภาจากตัวแทนที่จะกล่าวชี้แจงสามคนด้วยกันนะคะไปติดตามกันเลยค่ะกับคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะคะเกาะติดอยู่ที่สภานะคะ คุณรุ่งโรจน์เชิญค่ะ
ครับ เข้าแล้วเหรอ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสักครู่จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะบรรยากาศตอนนี้น่าจะเห็นภาพของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศไปลุ้นไปให้กำลังใจกันค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่รอลุ้นเข้าสภาในวันนี้เนี่ยนะคะจะมีสามฉบับด้วยกันแต่ละฉบับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างฉบับของรัฐบาลของก้าวไกลของภาคประชาชนมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วนะคะหลักการสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้คือการสมรสที่มีความเท่าเทียมกันเปลี่ยนจากการสมรสระหว่างชายหญิงมาเป็นการสมรสระหว่างบุคคลสองบุคคลทุกเพศเลยนะคะที่สามารถสมรสด้วยกันได้ค่ะอย่างฉบับแรกค่ะคุณผู้ชมร่างที่เกี่ยวกับฉบับประชาชนก็เป็นการรวบรวมรายชื่อจากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมา หนึ่งหมื่น รายชื่อนะคะส่วนฉบับของก้าวไกลเองฉบับนี้ต้องบอกว่าเป็นฉบับเดียวกันกับที่เคยเสนอในสภาชุดก่อนที่มาจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะส่วนอีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับของรัฐบาลนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้แถลงต่อรัฐสภาด้วยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะที่อยู่ในกฎหมายทั้งสามฉบับนี้มีความแตกต่างกันในหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะมีหลักการสำคัญสำคัญคือให้คนทุกเพศสามารถสมรสได้โดยไม่แบ่งแยกชายหญิงแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าพอไปลงในรายละเอียดมันจะมีความต่างกันอยู่หลายประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไล่กันดูนะคะว่ากฎหมายแต่ละฉบับมีรายละเอียดที่ต่างกันอย่างไรมาดูเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือสามฉบับที่พยายามทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะก็คือฉบับของภาคประชาชนฉบับของรัฐบาลและด้านล่างสุดคือฉบับของพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะมาดูประเด็นแรกกันนะคะเรื่องของการมั่นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้งกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับของรัฐบาลและของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยมีความเหมือนกันนะคะก็คือมีการกำหนดเรื่องของการมั่นเอาไว้ด้วยแต่ในขณะที่ภาคประชาชนไม่มีกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ค่ะเพราะเห็นว่าการสมรสระหว่างบุคคลสามารถทำได้เลยไม่ต้องผ่านการมั่นก็ได้นั่นเองนะคะถัดมาเป็นเรื่องของอายุที่กำหนดแตกต่างกันจะมีเพียงแค่ กฎหมายฉบับของรัฐบาลเท่านั้นที่กำหนดอายุเอาไว้ในการสมรสเริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ปีแต่ของก้าวไกลกับภาคประชาชนเท่ากันค่ะอยู่ที่ สิบแปด ปีนะคะถัดมาคือเรื่องของเพศกำหนดไว้ทุกเพศเหมือนกันทั้งสามฉบับเรื่องของสถานะคู่สมรสหลังจดทะเบียนนะคะก็กำหนดไว้เท่ากันเหมือนกันทั้งสามฉบับเช่นเดียวกันนะคะคือกำหนดไว้แบบนี้ค่ะว่า คนที่มีการสมรสแล้วนะคะก็จะมีสถานะที่ กำหนดไว้วันที่ ยกเอ่อ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาเลยนะคะที่บทเฉพาะกาลค่ะก็มีการกำหนดไว้แตกต่างกันสองฉบับนะคะอย่างฉบับของ รัฐบาลกับฉบับของก้าวไกลนะคะไม่ได้มีการกำหนดบทเฉพาะกาลเอาไว้ค่ะแต่ว่าฉบับของภาคประชาชนมีการระบุบทเฉพาะกาลเพิ่มเติมเข้ามาถัดมาคือระยะเวลาในการบังคับใช้กฎหมาย รัฐบาลกับก้าวไกลมีการกำหนดระยะเวลาเอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่ากัน แต่ว่าภาคประชาชนกำหนดเอาไว้หกสิบวันค่ะ ส่วนเรื่องของบทบัญญัติให้หน่วยงานเสนอแก้ไขกฎหมายอื่นๆก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาการตามร่างพรบสมรสเท่าเทียมนะคะก็จะมีความต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ กฎหมายของภาคประชาชนนะคะจะมีคนรักษาการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกับกฎหมายของก้าวไกลในขณะที่กฎหมายของรัฐบาลผู้ที่รักษาการเรื่องนี้คือนายกรัฐมนตรีนี่คือโดยสรุปนะคะคุณผู้ชมที่เราทำให้เห็นกันว่าในรายละเอียดมันยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างในบางประเด็นแต่โดยภาพรวมแล้วนะคะทั้งสามฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการยกระดับ การสมรสที่เน้นความเท่าเทียมทางเพศเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะคะก็มีความคาดหวังค่ะว่ากฎหมายฉบับนี้ จะเป็นความหวังสำคัญของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในสภานะคะวันนี้คุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่มาจากสภาด้วยมีการเตรียมความพร้อมกันก่อนที่จะเข้าไปลุ้นการพูดคุยเรื่องนี้ในสภานะคะคุณรุ่งโรจน์คะ คุณรุ่งโรจน์เชิญค่ะ
ครับคุณบุษรินโดยตัวแทนผู้ที่จะมาชี้แจงร่างพรบสมรสเท่าเทียมฉบับประชาชนสามคนที่ว่ามาก็จะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับรวมถึงนักต่อสู้เพื่อความหลากหลายความเท่าเทียมทางเพศและรวมไปถึงนักกฎหมายด้วยนะครับที่จะขึ้นมาชี้แจงในช่วงบ่ายโมงวันนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่เพื่อที่จะชี้แจงต่อรัฐสภาซึ่งจะถือว่าเป็นวาระแรกของสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผมได้ไปติดตามการเดินทางของภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนผู้ที่จะชี้แจงต่อสภารวมไปถึงคนที่มาให้กำลังใจ ยี่สิบ กว่าคนซึ่งเป็นเครือข่ายของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับหลายคนบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะเข้าไปสู่สภาแล้วก็ชี้แจงกันในวาระแรกในวันนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการสื่อสารมีการขึ้นเวทีปราศัยกันในพื้นที่สาธารณะหรือว่าจะเป็นในบนเวทีการชุมนุมต่างๆแต่นี่จะถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ กฎหมายจากภาคประชาชนที่มีการร่วมลงชื่อกันอย่างน้อยเนี่ย สามแสนหกหมื่น รายชื่อด้วยกันเนี่ยจะถูกนำมาชี้แจงในสภาในระหว่างที่ยังมีสสอยู่ด้านในไปจนถึงประชาชนทั่วประเทศที่ติดตามอยู่ทางช่องทางของรัฐสภาให้ได้ชมกันนะครับเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าหลักการต่างๆความหมายความจำเป็นของสมรสเท่าเทียมนั้นมีความจำเป็นและสำคัญอย่างไรต่อประชาชนนะครับรวมไปถึงในส่วนของคุณอัญชุมาพรนะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปชี้แจงในส่วนของภาคประชาชนวันนี้เองก็บอกนะครับว่านี่ถือเป็นการเดินทางอีกครั้งสำคัญครับของกฎหมายสมรสเท่าเทียมทั้งในฉบับของภาคประชาชนไปจนถึงฉบับอื่นๆที่จะมีการร่วมนำมาชี้แจงกันในวันนี้ซึ่งมีทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นในเรื่องของการที่จะให้การก่อสร้างคู่ชีวิตหรือว่าการสร้างครอบครัวของผู้ที่เป็นคนรักเพศเดียวกันนั้นสามารถจะมีสิทธิต่างๆเท่ากับคู่สมรสชายหญิงนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ที่ผ่านมานั้นหลายคู่ครับต้องประสบปัญหาหรือบางคู่นั้นเสียชีวิตไปเลยนะครับจากการที่ไม่สามารถเซ็นอนุญาตให้รักษาพยาบาลแทนกันได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะถูกนำมาสะท้อนในการชี้แจงรัฐสภาในช่วงบ่ายนี้ลองไปฟังเสียงจากคุณอัญชุมาพรครับ
ค่ะแน่นอนหลายคนอาจจะเห็นตัวข้อมูลว่ามันมีการเปรียบเทียบร่างทั้งสามร่างที่จะเข้าไปในวันนี้นะคะเราในฐานะของคนที่ได้รับผลกระทบจากการไม่มีกฎหมายโดยตรงเราก็เลยจะไปสะท้อนเรื่องเล่าว่าถ้าหากว่าไม่ได้คุ้มครองในสิ่งที่เรากังวลไม่ว่าจะเรื่องของการรับรองบุพการีให้อยู่ในตัวกฎหมายเพื่อคุ้มครองให้บุตรและบิดามารดาบุพการีสามารถเป็นครอบครัวหลากหลายเพศได้หรือว่าบทเฉพาะกาลเองก็ตามที่ทำให้กฎหมายอะค่ะ เป็นร่างที่ใช่ใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ทันทีอะมันเกิดขึ้นจริงอันเนี้ยเรื่องเล่าต่างๆวันนี้จะได้ยินในสภาเราอาจจะเคยได้ยินการพูดในสภาแต่เนื้อหากฎหมายแต่จริงๆอะค่ะการต่อสู้และการทำงานของพวกเราอะมันตามมันเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ความสนุกความเจ็บปวดความเศร้าความหวังเรื่องเล่าเหล่านี้ค่ะมันขับเคลื่อนให้เราเดินทางมาจนถึงวันนี้
ขณะที่สมรสเท่าเทียมฉบับอื่นๆนะครับอย่างเช่นฉบับของพรรคก้าวไกลผู้ชี้แจงก็จะเป็นคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นสสที่เป็นบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับและอีกฉบับหนึ่งก็คือฉบับของรัฐบาลก็ผู้ที่จะมาเป็นผู้ชี้แจงก็จะเป็นในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะถูกชี้แจงต่อสภาในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับและล่าสุดนะครับก็มีรายงานเข้ามาว่าจะมีอีกหนึ่งฉบับนะครับซึ่งก็จะเป็นร่างประมวลแก้ร่างแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งจะรวมๆแล้ววันนี้จะมีสี่ฉบับด้วยกันนะครับที่เป็นสมรสเท่าเทียมที่จะได้ชี้แจงต่อรัฐสภาซึ่งก็จะถือว่าเป็นวาระแรกด้วยส่วนบรรยากาศหลังจากนั้นนะครับแล้วก็บรรยากาศของผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจในส่วนของการสนับสนุนการขับเคลื่อนพรบสมรสเท่าเทียมจะเป็นอย่างไรนั้นรายการตรงประเด็นนะครับไทย พี บี เอส รวมถึงเพจ The Active จะรายงานเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณคุณรุ่งโรจน์นะคะ คุณรุ่งโรจน์ก็ยังคงเกาะติดนะคะ จนกว่าที่ผลจะออกมาเราก็จะทราบกันนะคะ ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาหรือไม่ค่ะคุณผู้ชม